นะครับ เจอมิมนะครับเรา เข้าไปตีกันเลยครับ หลังนี้ดุนะครับ จุดเลย ต้องทำครบเล็กๆนะครับ มันดุ ใช้เวลานิดนึงครับ มันดุมาก ตัวอ่อนสวยเลยครับ ขึ้นไปเลย โอ้โหหัวน้ำ หัวน้ำใช้ได้เลยครับ ใหญ่ นะ อื้อหือ โอ้ หัวน้ำพริก โอ้ดูครับ ออกครับ อือ เอามาดูนะครับ โอ้ นี่ครับ หัวน้ำใหญ่ครับ โอ้ย หัวน้ำไหลเลยครับ โอ้ป่ามันรกมันนั่นยากครับ ใหญ่ครับ ดูครับ อู้ ใหญ่มาก ใหญ่แล้วครับนี่ครับ เดี๋ยววางกันครับ เดี๋ยวให้เอา น้ำมาเข้าไป โอ้ ใหญ่แล้วครับเนี่ย โอ้ ติดไม้ หัวน้ำแตะ นี่ครับ โอ้น้ำหวาน น้ำมิ้มเดือนห้าครับ สวยๆเลย โอ้เสียดายหัวน้ำ หัวน้ำเป็นโลนะครับ โลโลกว่านะครับ นี่ครับ ใหญ่มาก สวยๆครับหวานๆฉ่ำๆครับผม